โอเคค่ะ วันนี้วันที่1กรกฎาคม 2566 เกิดปัญหาเรื่องน้ำท่วมหมู่บ้านทั้งที่ฝนตกได้แค่ไม่ถึง 20 นาทีนะคะ เปิ้ลจะไลฟ์สดวิธีการอธิบายเรื่องของ น้ำในหมู่บ้านเอาไว้บันทึกเอาไว้นะคะ ให้กับคนที่จะมาดูแลบ่อบำบัด ไม่ว่าจะเป็นรปภแม่บ้านหรือนิติ หรือใครก็แล้วแต่ในอนาคตนะคะอาเจ๊ถือ แล้ว ใครเห็นหนูโอเค เห็นนะโอเคนะได้ยินเสียงชัดไหมเข้ามาใกล้ๆก็ได้เดี๋ยวเขาไม่ได้ยินเสียงหนู
มืด
ถ้าเสียงเบาให้บอกโอเคข้อแรกนะคะของการดูแลบ่อบำบัดหมู่บ้านพฤกษาวิลล์7นะคะตอนนี้การปล่อยน้ำระบายน้ำของเราจะปล่อยจากบ่อบำบัดนะคะแล้วก็ตรงไปตรงนี้นะคะ เจ๊เอาโทรศัพท์โผล่ให้พ่องเห็นไหมคะอันนี้เรียกว่าท่อน้ำสาธารณะซึ่งอีท่อเนี้ยนะคะมันจะเชื่อมต่อกับหมู่บ้านเราและส่งตรงไปที่บ่อบำโรงสูบณัฐดานะคะอ่ะเจ๊ไปยืนตรงโน้น เห็นตรงที่ป้านยืนไหมคะ
เห็น
ตรงเนี้ยเขาเรียกกันว่า อันนั้นบ่อบำบัด ฝั่งเนี้ยที่ป้านยืนอ่ะตรงที่รปภยืนอยู่เรียกว่าบ่อบำบัด
อืม
มีประตูระบายน้ำนะคะอ่ะรปภไปยืนอยู่ตรงหลังประตูระบายน้ำ อ่ะ ตรงจุดที่รปภยืนอยู่เราเรียกว่าประตูระบายน้ำซึ่งเป็นส่วนรับผิดชอบของหมู่บ้านพฤกษาวิลล์7นะคะน้ำทั้งหมู่บ้านจะมารวมตัวกันที่บ่อบำบัดตั้งแต่จุดนู้นนะคะน้ำจะเข้ามาตรงจุดที่พี่บ้อมกำลังซ่อมไฟให้ ไหลเข้ามาสู่เครื่องสูบน้ำไหลมาจุดที่ประตูระบายน้ำ วิธีการระบายน้ำนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะคะ น้ำท่อสาธารณะโรงสูบณัฐดาสูบนะคะ หมู่บ้านจะต้องเปิดประตูระบายน้ำนะคะเหมือนที่รปภทำอยู่อันนี้คือยกขึ้นนิดเดียวนะคะเพราะว่าน้ำมันเกิดค่อยๆดันถ้ายกทั้งหมดเนี่ยมันจะดันได้น้อยใช้แรงดันของมันแจ้มาดู อันนี้นะคะน้ำไหลออกจากหมู่บ้านนะคะ ไปเข้าสู่ท่อสาธารณะนะคะ วิธีการกรณีถ้าโรงสูบณัฐดาสูบน้ำนะคะจะต้องยกประตูระบายน้ำแล้วปิดเครื่องสูบน้ำห้ามเปิดเด็ดขาดเพราะไอ้เครื่องสูบน้ำเนี่ยนะคะ มันสูบน้ำปุ๊บแล้วมันจะไปปล่อยลงท่อฝาขารบกวนเปิดสักท่อหนึ่งให้หนูหน่อย อ่ะเครื่องเล็กก็ได้อ่ะ แต่คุณเห็นไหมน้ำมันลงท่อสาธารณะ แต่ มันไม่ได้ไปที่ณัฐดา มันตีกลับมานี่ นี่ นะคะน้ำมันไหลย้อนกลับมานี่มันคือบ่อเดียวกันอ่ะเจ๊ไปยืนตรงนู้นนะคะโอเคปิดน้ำแล้ว เมื่อกี้เราเปิดเครื่องสูบน้ำน้ำไหลลงบ่อนี้แต่มันไปไม่มัน ไปย้อนเข้าตรงจุดนี้มันทำให้น้ำนะคะจากหมู่บ้านเราไหลไปไม่ได้ นี่แค่เปิดเครื่องเดียวนะ ถ้าลุงเปิด4เครื่องแล้วยกประตูระบายน้ำตายนะคะเพราะตรงเนี้ยเวิร์กเนี้ยตรงที่บ้านยืนอยู่เนี่ยนะคะพื้นที่ตรงนี้
อืม อืม
ตรงนะ มันเป็นโพรงน้ำสำหรับไปท่อระบายน้ำถ้าสูบแล้วปล่อยอย่างที่พี่ต้นกำลังทำน้ำจะตีกลับนะคะนี่ไหลย้อนมาแล้วนะคะเท่ากับตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวบอกป่ามันบอกมันไหลแรงอยู่
มันไหลแรงอยู่
เดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะอธิบายเสร็จ ถ้าจะเปิดเครื่องสูบเห็นไหมเมื่อกี้เห็นไหมคะ เห็นหรือยังเมื่อกี้เราเปิดเครื่องสูบน้ำน้ำตีกลับจุดนี้ไหลไม่ออกตอนนี้น้ำมันไหลอยู่ ห้ามเปิดเครื่องสูบน้ำเข้าใจไหม โอเคกรณีที่สอง
<laughs>
ถ้า น้ำนักดา ลงสูบรัชดามันไม่สูบน้ำมันจะไหลตีย้อนเข้าหมู่บ้านหรือว่ามันนิ่งๆมันนิ่งไปกระดุกกระดิกอย่างนี้นะมันนิ่งๆให้ปิดประตูระบายน้ำนี้จนสุดอ่ะสุดรอเป๊ะ ไปจนสุดนะคะ ไม่ให้มีช่องว่างเพราะว่ากลับมาเรื่องเดิมนี่คือคลองน้ำผืนเดียวกันประตูเดียวที่ปิดน้ำกั้นระหว่างน้ำหมู่บ้านกับหมู่บ้านกับท่อสาธารณะคือท่อเดียวกัน อันนี้สอนรปภ.ด้วยนะคะ พี่จ่าไม่ได้สอนแกโหดร้ายทารุณอย่างนี้ใช่ไหม ทนไม่ไหวแล้ว อ่ะเดี๋ยวมา คุณเห็นไหม ปิดประตูระบายน้ำแล้วนี่เลยมันจะนิ่งแบบนี้ฝาขาหนูขอโทษใช้ฝาซะเลย เปิดเครื่องหมด ตอนนี้ไฟมาเต็มยัง เมื่อกี้เกิดปัญหานะคะไฟมันตก ไฟมาไม่พอเหรอป๋า ไฟเข้ามาจากสายเมนนะคะเจ๊มา เนี่ยคุณเห็นสายเมนมันหัวไปไหมเจ๊ยกขึ้นนี่สายเมนมันต่อมาจากสายไฟฟ้าแรงสูงนะคะเข้ามาที่ตู้ควบคุมไฟ ไฟมันตกทั้งหมดนะคะตอนนี้เปิดเครื่องสูบน้ำอ่ะ คุณเห็นไหม น้ำมันไม่กระดิกนะคะแต่มันจะกระเพื่อมไหลย้อนเพราะน้ำกดมาแจ้มาเนี่ย นี่ อันนี้เขาเรียกว่าเปิดเต็ม4เครื่องนะคะอัดน้ำส่งนักดาทีนี้ถ้าเกิดกรณีไฟตกตอนนี้ไฟฟ้าแรงสูงตกทำให้ เครื่องสูบน้ำเราอะทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพนะคะหรือทำไม่ได้เลยตอนตรงนี้เดี๋ยวคณะกรรมการจะแก้ไขเปิ้ลเคยบอกไปแล้วถ้าเคสกรณีไฟดับหรือไฟตกมันจะมีปัญหานะคะต้องใช้เครื่องสูบน้ำที่เป็นเครื่องยนต์คณะกรรมการชุมชนโครงการที่เขียนขอเครื่องสูบน้ำเปิ้ลคุยกับนายกไปแล้วนะคะ คุยไปแล้วนะตอนนี้แล้วเมื่อกี้ก็คุยอีกนะคะ โอเค ตอนนี้พี่บ๊อบต้องปิดแล้วนะไฟไม่พอ
ใช่
ตอนนี้ต้องปิดเครื่องสูบน้ำ อาป๋าเบ๊หนูจะยกประตูระบายน้ำละเพราะว่า
ยกยก
เลย
ย่ามา
เอ๊ะ
ยกขึ้น
มารปภจ๋าเปิดประตูระบายน้ำเพราะน้ำนี่เห็นไหมคะ น้ำจากข้างนอกมันจะไหลย้อน
เดี๋ยวมันก็ดับ
เอาจาระบีไปไหน
โอ้
เดินกับหูปิดจะแน่นเกินนะคะ
เออ
จาระบีซื้อมาไว้อยู่ในตู้เดี๋ยวหยิบให้ดูเจ๊ลอง
เออ
รปภไม่รู้จักจาระบีใช่ไหม
<laughs>
มาไปเครื่องสูบน้ำเลย อ่ะเปิดมาแล้วอ่ะเจ๊มานี่นะคะพอเริ่มยกเครื่องสูบน้ำเริ่มยกประตูระบายน้ำ
เออ
น้ำมันก็ไหลออก เห็นไหมเมื่อกี้ที่น้ำมันท่วมหมู่บ้านที่รปภไปปิดประตูระบายน้ำเอาไว้มันทำให้น้ำขังและออกไม่ได้แล้วไฟมันตกเครื่องสูบน้ำมันทำงานไม่ได้มันทำงานได้ตัวเดียวแต่พี่รปภแกก็เปิดทิ้งอยู่อย่างนั้นนะคะตอนนี้น้ำกำลังระบายออกนะคะรัชดายังสูบให้อยู่เพราะว่าคุยกับนายกเมื่อกี้เพิ่งวางสายรปภเข้าใจไหม ถ้าไม่เข้าใจพี่ไลฟ์สดเอาไว้ ใน Facebook ของหมู่บ้านเดี๋ยวเชิญเข้าไปทุกคนควรมี Facebook เดี๋ยวพี่อัดใส่แผ่น ซีดีแฟลชไดรฟ์ให้แจกให้ทุกคนเอาไปเปิดดู นะโอเคไหมโอเคค่ะเพื่อนเปิ้ลขอโทษนะคะทุกคนขอโทษจริงๆที่มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเข้าใจความเสียหายนะคะแล้วก็ ทุกคนที่ทรัพย์สินอะไรเสียหายจากน้ำท่วมของวันนี้ให้ส่งเข้ามาที่ไลน์กลุ่มหรือไลน์เปิ้ล ถ้าเป็นไลน์เปิ้ลจะรวบรวมได้ไวนะคะแล้วก็แยกเป็นบ้านด้วยจะเรียกร้องค่าเสียหายไปที่บริษัทรปภซึ่งในส่วนนี้เริ่มเบื้องต้นแล้วเนี่ยส่วนแรกก็คือวงเวียนที่ซอย 12 ที่เพิ่งทำเสร็จไปในการก่อบ้านตรงนั้นนะคะก็ส่งรูปไปให้ทางบริษัทรปภแล้วว่ามันพังเปิ้ลขอบคุณที่ลูกบ้านออกมาเก็บอิฐบล็อกให้เพราะตอนนั้นออกมาไม่ได้จริงๆเพราะคุยกับทั้งประสานงานกับเทศบาลทั้งนายกแล้วก็ลงสุมรัชดานะคะ ก็ตอนนี้นะคะน้ำเริ่มระบายเดี๋ยวเปิ้ลกับพี่ป้อม จะอยู่กันตรงนี้แหละนะคะไม่ไปไหนจนกว่าน้ำมันจะแห้ง นะคะพี่ป้อมกำลังดูให้เดี๋ยวเปิ้ลจะประสานงานไปที่การไฟฟ้าว่าเรื่องของการไฟตกนะคะขอบคุณค่ะ ปิดไลฟ์เหนื่อยจะเป็นลม
ไฟไม่ตกประตูเราตก
เดี๋ยว